Unlimited มากๆปุ๊บเนี่ย Wi-Fi จะเป็นทางเลือกหนึ่งครับที่จะช่วย offload พอทุกคน Unlimited เสร็จปุ๊บก็ต้องเจอจุดหนึ่งที่ speed มันก็จะแย่เหมือนกันหมดนะครับทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดครับ
อ่ะ น้องพินนี่ในฐานะที่ใช้โปรโมชั่นอย่างทะลักทลายมาแต่ไหนแต่ไร ซื้อ 500 ไม่พอ ซื้อ 1 กิกไม่พอ 2 กิกไม่พอ สุดท้ายซื้อ Unlimited มาซะเลย
ใช่ก็
เลย
เป็นรู้สึกขนาด unlimited อย่างเดียวยังไม่พอเลย
อ่ะ
<laughs> พี่หนูคนทำคอนเทนต์ไงคือแบบคือมันต้องการนะคะคือแบบเวลาจะอัพโหลดวิดีโอใช่ไหมเรารีวิวอะไรสักอย่างเนี้ยโอ้โหใช้เวลานานมากพี่3 ชั่วโมงบางทีแบบอัพตั้งแต่4 โมงเย็นอะ10 โมงเช้ายังไม่ผ่านเลยอะ <laughs> น่ากลัวมากเลยอะ
port ครับเขาบอก port
ถอด
port ค่ะ port โอเคค่ะ
ไปเปลี่ยนซะนะโอเคครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมที่เล่าที่ผมพูดแล้วก็วิทยากรทั้งหมดเกริ่นมาเนี่ยมันคือประสบการณ์ 3G ในยุคปัจจุบัน ทีนี้เนี่ย งาน IT iTrend เนี่ยก็อยากนำเสนอในเรื่องของโลกอนาคตกันสักนิดนึง ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาก็มีการทดสอบ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือยุคใหม่ที่เรียกว่า 4G ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่ม test เกาหลีก็เริ่มลงกันมาบ้างแล้ว ทีนี้อยากถามเรื่องของ แนวโน้ม 4G ในประเทศไทยครับ ดร.ครับ ว่ามีความเป็นไปได้
ต้องโยนเลยไหมต้องโยน <laughs> โยน
เพราะผมเชื่อว่าอย่างกสทช.ที่เป็นองค์กรที่ดูแลตรงนี้อยู่เนี่ยน่าจะเป็นด่านแรกสุดอยู่แล้ว
คือเราพูดประสบการณ์สัก 3 เดือนที่แล้ว ผมเคยเป็น speaker ในงาน LTE CLAWWJ เก็ถามคำถามที่น่าสนุกพอสมควรเขาบอกตอน 3G เนี่ยเมืองไทยเปิดช้ากว่าเขมร ตอน 4G เนี่ยจะมีโอกาสเปิดเร็วกว่าเขมรไหม
โอ้โห อันนี้มันเป็นศักดิ์ศรีระดับชาตินะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องลงทุนแล้ว
คือวันนี้เนี่ยถ้าถามบอกว่าถ้าตีความว่า LTE คือ 4G วันนี้ไม่ใช่ทดสอบแล้วครับ เปิด commercial ซะด้วยซ้ำแล้วไป
นี่
60-70 ประเทศแล้ว ทั่วโลกเริ่มเปิดให้บริการแล้ว คำถามต่อมาว่าทำไมต้องมี 4G แล้วผมจะได้ยินอยู่บ่อยมาก บอกเรากำลังจะเริ่มทำ 3G บอกทำทำไมช้าไปแล้ว ทั่วโลกเข้าไป 4G แล้ว แต่ประเด็นก็คือ เรายังคลุมเครือเอาเทคโนโลยีเป็นตัวนำยังไม่ได้เอา service เป็นตัวนำการเกิดขึ้นของ 4G ไม่ได้ก็หมายความว่า 3G หายไปเมื่อกี้ผมบอกบริบทต่อมาว่าคือ 3G เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Data แต่ถ้า 1G 2G 3G เป็นเรื่องของ man to man กับ man to machine 4G ด้วยบริบทใหม่ก็คือด้วย speed ที่มันสูงขึ้น มันจะสร้างแอปพลิเคชันประเภท Machine to Machine มันมีความสัมพันธ์มีคนเขาพูดถึง broadband 4G จะเป็นตัวหลักในการทำ broadband เพราะวันนี้ broadband เปลี่ยนบริบทเหมือนกัน ในอดีตที่ผ่านมาเราบอก broadband เป็น privilege เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย คนรวยเท่านั้น คนมีการศึกษาเท่านั้น คน young generation เท่านั้นที่เข้าถึง broadband แต่วันนี้ในหลายประเทศบอกว่า broadband มันคือ basic infrastructure มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานทุกคนต้องมีสิทธิ์เข้าถึง broadband ในประเทศเกาหลีในอดีตที่ผ่านมามันเป็นเรื่อง chicken and egg ไก่กับไข่ เราในอดีตเราคิดว่าการมีบรอดแบนด์ต้องรอให้ GDP โตก่อน คนไทยรวยก่อนถึงจะสร้างบรอดแบนด์ เกาหลีคิดว่ามีบรอดแบนด์แล้วจะดัน GDP โต ตอนนี้หลายประเทศเริ่มกลับแนวความคิดแล้ว เฮ้ยผมดันบรอดแบนด์ก่อนดีกว่า เดี๋ยว GDP ของคนโตเองเพราะบรอดแบนด์จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานไป support เรื่องอะไร support เรื่องการศึกษา support เรื่องการรักษาพยาบาล support ในเรื่องของ การปกครองต่างๆ e-government ต่างๆ มันจะมาก เพราะฉะนั้นทำยังไงให้บรอดแบนด์มันกระจายทั่วประเทศ ทำให้ดีขึ้น 4G มันจะเป็น 4G วันนี้มา วันนี้ถ้าถามบอก ผมเอา 4G มาผมจะโยน 3G ทิ้งไหมไม่ วันนี้ Voice over LTE เนี่ยมันยังเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ 4G ดีกว่า 3G ก็คือด้วย bandwidth ที่มันมากกว่า 5 เมกะเฮิรตซ์มันบริหารได้ 20 เมกะเฮิรตซ์ตัว 20 ถึง 30 เมกะเฮิรตซ์สามารถจะสะท้อนกลับมาเป็นเมกะบิต per second ได้ เป็น 100 เมกะบิต per second ได้คำถามต่อมาว่า เฮ้ย แล้วผมจะเอา 100 เมกะบิตไปทำอะไร
โหลดผิดครับ
พี่มีจุดยืนมากเลยทีเดียวค่ะ
คือวันนี้เนี่ยการเกิดขึ้นของ 4G ในโลกเขาก็มาพร้อมๆกันกับแนวความคิดในการเปลี่ยน เรื่องของการตั้ง base station วันนี้สังเกตไหมครับ คุณเล่น 3G เปิด network หรือเปิด Wi-Fi ก็ตาม Tower เนี่ยหมดเร็วมาก เป็นเพราะสถานีฐานมันอยู่สูง อยู่บนเสา 60 เมตร 80 เมตร Tower ตรงนี้มันต้องส่งไปเยอะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด ถ้าคุณเปิดใช้ 3G เมื่อไหร่ แป๊บเดียวหมด คอนเซ็ปต์การวาง 4G ลดเสาให้มันเตี้ยลง ทำให้มันแคบลง แล้วมันจะส่ง 100 เมกะบิตได้ เพราะฉะนั้นจำนวนเสามันจะมากขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคิดต่อไปว่าต่อไปมันจะมีคำว่า small cell กับ big cell macro cell ใช้รวมกัน เขาเรียกว่า heterogeneous cell ก็คือการเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการมาของ 4G เนี่ยมันไม่ใช่มาเฉพาะตัว device ไม่ได้มาเฉพาะ 100 เมก มันมาพร้อมกับ business model รูปแบบใหม่ ขับรถไปเชียงใหม่ผมเห็นเสา มันตั้งกันอยู่ 3 ต้นเนี่ย ติดๆกัน เสาต้นหนึ่งก็ 2-3 ล้านบาทแล้ว ผมชอบพูดเล่นๆว่าคนไทยเราขายข้าวไปแลกเอาเสามา แล้วการเกิดขึ้นของ 3G เนี่ยจะมีเสาอีก 3 ต้นใหม่เหรอ การเกิดขึ้นของ 4G จะมีเสาอีกต้นใหม่ๆอีก 4-5 ต้นไม่ใช่ละ Business Model ต้องปรับแล้วล่ะ 3G 4G 5G หรือ 6G มันอาจจะทำเสาต้นเดียวกันได้ ลด Infrastructure พื้นฐาน 4G ก็จะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชัน อย่าเอาเงินไปเสียกับลมที่เป็นคลื่นกับเหล็กที่เป็นเสา กับสายที่มันพาดอยู่ เอาเงินมาพัฒนาแอปดีกว่า เพราะฉะนั้น ไอ้ M2M ที่ผมชอบกำลังศึกษาอยู่ก็คือ Machine to Machine Application เนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับ 4G มีการพูดถึง มีคนพูด เพื่อนต่างประเทศพูดโอ้โห 4G อยู่ดูว่ากับคำว่า Smart Grid กับ 4G อาจจะมาด้วยกัน เพราะต่อไปเรื่องการผลิตไฟฟ้า Efficiency เนี่ยอาจจะมีบรอดแบนด์เข้าไปช่วยสนับสนุน ให้มีการผลิตไฟฟ้าได้มีความสามารถประหยัดและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
โอ้โห จริงๆนะฮะตอนที่บอกว่า100เมกะบิตครั้งแรกถึงแม้อันนี้เมื่อกี้ผมเป็นมุกนะฮะผมต้องการให้ผู้ชมเนี่ยแบบว่าไม่หลับแค่นั้นเองนะฮะในความเป็นจริงแล้วผมเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากเลยทีเดียวนะฮะ
ยาวมา ยาวมา
ทีนี้อยากถามโอเปอเรเตอร์ท่านครับว่ามีความเตรียมพร้อมในองค์กรสำหรับการขึ้น 4G ยังไงบ้าง คือตอนนี้เนี่ย
เอา
เราก็เติบโต 3G ไปด้วยกันแล้วว่าเริ่มมีเพจเริ่มพัฒนาผู้ใช้งาน เมื่อกี้อย่างที่พี่เสกสรรพูดว่าเราต้องพัฒนาในการให้ความรู้ผู้คน ไอ้ความเร็วฐานจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจมันหรอกก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยให้ความรู้ผู้คนมี plan ยังไงบ้างครับพี่
อย่าถาม
เหมือนผมโยนเผือกร้อนมาให้พี่เลยนะ
ผมก็รับมาแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่อง 4G ในความเข้าใจของแต่ละท่านด้วยการอัปเดตสไลด์อันหนึ่งให้ดูนะครับ ผมขออนุญาตไปยาวแล้วครับนี่มัน before ครับต้อง 4G แล้วครับ เดี๋ยวผม touch screen ไป
ไปชู้ชู้ไปไป
<laughs> ยาวเลยครับ ยาวเลย ยาวเลย ยาวเลยครับ จนถึงคำว่า 4G เลย
ยาวไปยาวไป
รู้สึกเหมือนขึ้นรถเมล์เขียวอะพี่
โอเค นะ รถเมล์เขียว
ยาวใช่ไหมใช่
ไม่ใช่เป็นอะไรฮะกระเป๋อสีแดง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดต 4G ให้ทุกท่านทราบนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ ไม่ใช่การ try out เริ่มเลยครับ 4G อย่าพึ่งนะครับ เนี่ย 3G มันความเร็วประมาณนี้นี่อันนี้เปรียบเทียบให้ดู 4G เป็นยังไง ไม่มา คลิกอีกที อันนี้ มันอารมณ์นี้
หน้าอย่างนี้ฟูฟ่องเลยนะฮะ
ผมว่าไปหามาแล้วผมรู้สึกว่ารูปนี้มันสื่อสารให้เห็นถึง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป
โอ้ถ้าเป็น 4G แล้วปากเจออย่างนี้ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ผมแค่รู้สึกว่าโอเค เร็ว มากกว่า 100 เมกะบิต per second เราเรียกว่า 4G หรือ LTE แต่ย้ำอีกทีนะ อย่างคุณธวัชชัยบอกว่า อันนี้คือความเร็วทาง specification usage โดยทั่วไปนะครับ หาร 2 เอาง่ายๆเลยนะครับ เวลา operator บอกว่าเร็วสูงสุด 10 เมกนะครับก็ประมาณ 5 เมก
อ๋อโอเคจะได้เผื่อใจไว้
อันนี้ใน practical นะครับ
ว่า
4G 100 เมกก็จะอยู่ที่ 50 เมก แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้แน่นอนคือเร็วกว่ากันมากมายนัก เร็วกว่ากันแล้วได้อะไร เมื่อกี้หลายๆท่านถาม ผมมีเคสจาก global มาแชร์ให้ท่านดูนะครับ เพราะอะไร เพราะเรายังไม่ได้ทำ เราก็เลยไปศึกษามาว่าที่ไหนเขาให้บริการอะไรบ้าง ต่อเลยครับ ล่าสุดนะครับ นับถึง Q3 NQ3 เนี่ย ตอนนี้มี 197 device พร้อมแล้ว commercial หมายความว่าโมเดลนะครับ พร้อมรองรับ
หมายถึงพวกมือถือ Air Card
แล้วมือถือ Air Card โมดูลต่างๆเนี่ยรองรับแล้ว 197 โมดูล ล่าสุดสุดนะครับ ผมเพิ่งอัปเดตเมื่อวานนี้ <laughs> นะครับ ถามว่าทำไมตัวนี้จึงมีผลอย่าลืมนะครับ key คือต้องมี device ที่รองรับ มี network ให้บริการแล้วมีแอปพลิเคชันเดี๋ยวแอปพลิเคชันเราว่ากัน เราเอา 2 อันก่อนคือ device มี 197 โมเดลแล้ว ชิวๆ2 operator ที่ launch ไปแล้วทั่วโลกวันนี้มี 35 นะครับ ที่ให้บริการเก็บตังค์แล้ว แผนของปีหน้าอีก 103 What happened เราจะเป็นที่เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันนะครับ แต่เนี่ยมันก็มาแล้วชาวโลกเขาขยับตัวแล้วนะครับ ต่อครับ ผลที่ได้คืออะไร มันอารมณ์อ่ะ ผมขออนุญาตเอารูปนี้เป็นความรู้สึก มันอารมณ์ประมาณนี้ คือคุณใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละครับ แต่อารมณ์ที่คุณอยู่กับชีวิตที่เมื่อกี้ดีแท็พูดถึงว่า มันได้เต็มที่กับชีวิตมากยิ่งขึ้น เนี่ยครับ experience มันเปลี่ยน ผมใช้ว่า extreme application จะมา
อืม
มันเป็นไก่กับไข่ คุณจะรออะไรก่อน ผมไม่รู้ แต่ตอนนี้มันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีตัวอย่างแอปพลิเคชันเล็กๆนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับ ไปก่อนสไลด์ปั๊บ มันจะมี extreme ผมใช้ว่า extreme เพราะมันคือสุดยอดของการสื่อสาร communication experience นะครับ คือคุณเข้าใจว่าวันนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ผมจะบอกว่าไอ้โลกพวกนี้พอ 4G หรือความเร็วมาเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีการใช้ชีวิตที่มากยิ่งขึ้น เพราะอารมณ์ที่ได้มันจะมากกว่าเหมือนหน้าเมื่อกี้ปากเจอ
ฮะ
แค่ให้ดูว่าอารมณ์มันเปลี่ยนขณะนั้น เช่นการสื่อสารทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปขณะนั้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้วิดีโอแอปพลิเคชันนิดหน่อย แต่ตอนนี้ไปอีกอันนึงครับ จบละ อ๋อ ยังมีอีกอันนึง Social Everywhere Social Everywhere คุณไม่ได้โดดเดี่ยวแบบไปเดินตามชายหาด รูปมันให้อารมณ์ ผมแค่บอกว่ารูปมันให้อารมณ์นะครับ ไม่ใช่เหมือนอารมณ์ของพิธีกร <laughs> แต่รูปมันให้อารมณ์ว่า
ฮะ
คุณจะเป็นยังไงล่ะนะที่คุณเดินอยู่เนี่ย คุณสามารถ connect ได้ทุกๆคนกับ social network ของคุณที่มันวันนี้มันก้าวล้ำไปเรื่อยนะครับ Facebook ออก Google Plus ออก โอ้โห มันออกกันทุกวันนะครับ แล้วจะไม่มีวันหยุด นะครับ เทรนด์มันไปแล้ว มันรอแค่เราจะมีรองรับหรือไม่แค่นั้นเอง สุดท้ายครับ มันจะเพิ่ม efficiency สิ่งนี้คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วว่า บอร์ดแบนด์เป็น basic infra เพราะว่ามันจะทำให้คนขายข้าวขายข้าวได้มากขึ้น คนขายข้าวขายข้าวได้ราคามากขึ้น เพราะเขารู้ว่าเขาจะใช้ต้นทุนไฟฟ้าที่ต่ำลง เขาต้องรู้ว่าณเวลานี้ตลาดกำลังไปถึงไหน ประเด็นก็คือเราจะรอให้เขาไม่รู้แล้วขายข้าวราคาถูก หรือเราจะทำให้เขารู้เพื่อที่ขายข้าวได้ดีกว่าในวันนี้ ผมย้อนเป็นคำถามเป็นทัศนคติที่เราต้องวางตั้งแต่กรอบของการคิดว่าอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ผมยกตัวอย่างวันนี้ทุกท่านเนี่ยใช้ Map Google Map กันใช่ไหมครับ นะครับ อะไรนะครับ
อันนี้นอกกระแสครับ
คุณจะรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าคุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณส่องไปรอบๆเนี่ย คุณรู้ว่ามี privilege อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ 3G ไปแล้วใช่ไหมครับ ผมขอดูวิดีโอ 4G ครับ เอ๊ะคุณจะเปิดทันไหม
อันนี้
ปึ้งปัง เปิดเลยครับ สั้นๆ เล็กๆ อารมณ์ของ 3G คือจากเรียบเนี่ยมันขึ้นมาครับ มัน 3D
สามมิติ
3มิติ คุณดูนี่คือแอปพลิเคชันที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ของบริษัทหนึ่ง มันขยับทุกอย่างมีชีวิตและได้อารมณ์มากขึ้น ได้ประสบการณ์ดีขึ้น แล้วมันจะสร้างอะไรครับ จบแค่นี้นะครับ มันจะสร้างให้หลายหลายอย่างใน Ecosystem มันเกิด คน develop app สามารถที่จะเสริมนู่นนี่นั่นได้ คนใช้งานจะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วเอาไปสร้างประสบการณ์ แล้วเอาไปสร้าง efficiency ที่ดีที่สุดออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดแบนด์วิ่งไปที่ไหน การใช้งานพุ่งพรวดปูดปาร์ตไม่แปลกครับ เพราะ demand เนี้ยมันรออยู่แล้ว แอปก็รออยู่แล้ว โลกเดินไปข้างหน้า เราอ่ะจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสไลด์สุดท้ายครับ จริงๆผมแค่อยากสไลด์จะพัดปุ๊บเนี่ย อันนี้ผมบอกว่าถ้า 4G coming เป็นแบบนี้ครับ
Oh,
สุดยอด
Come in, please. Don't touch anything. Here we see a man that is still using dial-up to access the internet.
โอเคอันนี้ดูถูกกันมากเลยทีเดียว
Do you remember that? But there are not that many of them left, since Jello introduced broadband internet for only 14.95 per month. Okay, let's go.
เป็นเสียงที่
All cinemas. Yeah.
เป็นคลิปที่ทำร้ายจิตใจมากเลยทีเดียว
คือมันรออะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับ คือที่ผมบอกว่าโลกนี้เขาไปกันหมดแล้วนะครับ เราจะเป็นคนหนึ่งในพิพิธภัณฑ์หรือผู้เยี่ยมชมดีครับ ต้องเลือกก่อน
ครับอ่ะขอเชิญคุณธวัชชัยครับ ทาง True มีแผนยังไงกับ 4G บ้างฮะตอนนี้
จริงๆเทคโนโลยีนี่ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะฮะถ้าเป็นเรื่องของ telecom ทรูก็โดดเข้าไปทำอยู่แล้วนะครับถ้ามีเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปในเรื่องของการทดลองเราก็พร้อมนะครับที่จะทำนะฮะเพราะว่าการทดลองเนี่ยอย่างน้อยเราได้ทดลองแล้วเราก็จะรู้ว่าพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยเขาไปใช้อะไรครับเราก็จะมา define เรื่องของการให้บริการได้ถูกต้องนะครับรวมถึงเรื่องเทคโนโลยีอย่างที่เมื่อกี้คุณเสกสรรบอกก็คงไม่ต้องรอ ถ้ารออาจจะต้องอาจารย์ต้องไปตอบว่าเขมร มาก่อนเราอีกนะครับเราก็คงจะต้องเริ่มเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าจะ commercial เมื่อไหร่ผมว่าเราประเด็นไม่อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมาทำอะไรด้วยนะมันต้องถามเราว่า infrastructure เราต่างๆมันพร้อมแล้วหรือยัง แล้วเราควรจะเป็นเหมือนปัจจุบันนี้ไหมที่จะต้องมาอย่างที่อาจารย์บอกเสา1เสา2เสา3ไล่กันไป นะฮะถ้าพูดภาพรวมของประเทศแล้วใช้ร่วมกันได้ไหมนี่คือโจทย์ใหญ่เหมือนกัน ครับแล้วก็ regulation ต่างๆคลื่นต่างๆนะครับ license พวกนี้ผมว่าเราเตรียมได้ก่อน เพราะอีกนานอ่ะผมเชื่อว่านะกว่า consumer จะได้ใช้จริงจังเหมือน 3G วันนี้แต่สิ่งเหล่านี้แหละสิ่งสำคัญกว่าวันนี้เราควรจะมาคุยกันเรื่องว่าเตรียมอะไรไว้ก่อน เพราะ infra มันสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบริการเมื่อกี้ที่เราว่ากันอีก10ปีอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ นะครับมันอาจจะไปไกลกว่านี้อีก เราค่อยมาว่ากันเรื่อง service เตรียม infra ก่อน ครับ
พูดถึงแอปเองทาง True เองก็มี True App Center
ครับ
ซึ่งก็คอยพัฒนาพวกแอปต่างๆมาเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยการเติบโตของพวกแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นจากฝีมือคนไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วแอปหลายๆตัวจริงๆเราทำมาเนี่ยเทียบเท่ากับ ต่างชาติเลยนะครับจริงๆคนไทยเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราผลิต ทาง True App Center ผลิตคนที่ทำแอปพลิเคชันออกมาเยอะแยะเลย outsource ที่ทำแอปพลิเคชันต่างๆก็เยอะนะครับจริงๆแล้ว แอปที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไหนก็ตามก็คือแอปของประเทศนั้นแหละ เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันสำคัญที่สุด นะครับใครจะมารู้ดีว่าราคาข้าวเราอ่ะหรือข้าวเราตรงที่พื้นดินที่ไหนมันดีที่สุดก็ต้องคนไทยนั่นแหละเพราะฉะนั้นคนไทยเองถึงจะรู้ว่าคนไทยต้องการอะไร นะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญครับ
ขอเชิญคุณสรุตครับ
ครับก็จริงๆ dtac เราก็มีความเชื่อว่า Network มา Data ไปขายได้แน่นอนนะครับ <laughs> คือเพราะว่าเราคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความพร้อมเรื่องของ demand เรื่องของการใช้งานเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับคือถ้า Network มาที่รองรับความเร็วเนี่ยผมคิดว่า คนไทยพร้อมที่จะใช้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงมุมของตัว 4G เนี่ยอีกอันหนึงที่ผมอยากจะเสริม คือบอกว่ามันไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ speed ที่เราได้ แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า quality of service นะครับยกตัวอย่างคือปกติเวลาเรา browse web เนี่ยเราต้องกดส่งแล้วรอสักพักหนึ่งกว่าจะมา มันเรียกว่า round trip time 4G เนี่ยมัน optimize ให้เราได้ round trip time ที่เร็วมากขึ้น พวกแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรียกว่า time sensitive คือต้องการ interaction ที่เร็วตลอดเวลาอย่างการคุยกัน video conferencing HD video conferencing ต่างๆเนี่ยมันต้องการความเร็วในเรื่องของ interactive งั้น 4G เนี่ยก็ช่วยเราได้มากขึ้นในทางนั้นนะครับ นี่ทางคุณเสกสรรคุณราชัยพูดแล้วว่าในเรื่องของการใช้งานของเราเนี่ย คือในโลกของ Social Network เนี่ย everywhere แน่นอน location based service มาแน่นอนนะครับด้วย 4G นี่ผมอยากจะเสริมเรื่องของ machine to machine นิดหนึ่งที่ทางเราก็ดูเหมือนกัน คือที่ศึกษาเนี่ยในทาง DTAC เนี่ยที่เราดูคือว่ามันต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ telecommunication อีกต่อไป มันสามารถส่งไปถึงเรื่องของ healthcare นะครับอยากจะยกตัวอย่างบริษัทหนึ่งที่อเมริกาที่เราดูอยู่คือว่าบริษัทชื่อ Enphase เขาก็จะดูเรื่อง machine to machine นี้เลยนะครับเขาก็มีการร่วมกับบริษัท Verizon ที่อเมริกา คือเขาให้บริการอย่างเช่นเรื่องของ healthcare monitoring ว่าเขาสามารถ detect ได้ทันทีเลยว่าคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยติดเครื่องนี้อยู่ สามารถ alert ได้ทันทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วบอกไปที่หมอ หมอสามารถโทรมาได้ทันทีว่าต้องทำอะไร ส่งรถไปรับได้ทันทีว่าต้องทำอะไร นี่คือหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราเห็นมา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ telecom อีกต่อไป มันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันที่สามารถลิงก์กับการสื่อสารได้มากขึ้นครับ
อยากเพิ่มเติมตรง machine to machine นิดนึงครับ
ครับผม
ที่เคสเนี่ยครับก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่ามันวันนี้ machine อ่ะจำนวนมากอะครับมันบอกเราอยู่นะครับมันบอกเราอยู่แต่เราเองอ่ะไม่สามารถประมวลผลมันได้ จำนวนมากเลยนะครับ แล้วมันจะทำให้ถ้าเรามีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราหรือคนไทยเนี่ยทำงานได้ประสิทธิภาพมากขึ้นตรงไปตรงมาคือต้นทุนต่ำ กำไรเยอะขึ้น ที่เมื่อกี้ผมแปลอันสุดท้ายเลยก็คือเรากลายเป็นคือเราขายข้าวด้วยต้นทุนต่ำมากแล้วก็ด้วยราคาที่สูงขึ้นมาก
ชอบคำนี้จริงๆกำไรเยอะ
เพราะเหตุนี้แหละครับเพราะ เวลา machine to machine มันอาจจะจับต้องยากนะครับที่มันคุยกันแล้วยังไง ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้มันคุยกันเนี่ยแล้วมันจะมีพวกซอฟต์แวร์ไปประมวลผลครับแล้วมันจะบอกสิ่งที่เราควรทำในอนาคตเนี่ยอันใกล้อะยังไง ไม่ต้องคิดอะไรไกลผมสมมุตินะครับ ถ้ามันบอกเราว่าน้ำมันมาคลองนี้เท่าไหร่เนี่ย เรายกของทัน เอ้ยผมพูดอะไรเนี่ยขอบคุณครับเอ้ยเลิกเลิกเลิกคือผมอะเต็มเลยแต่นึกออกไหมคือง่ายๆแบบ
ไม่ต้องมีศูนย์อะไรแล้ว
basic คุณ get เลยทันที แล้วมัน alert ทุกคน เหมือนกันถ้าฝนมันตกมากๆรู้เลยว่าหมู่บ้านไหนอยู่ในภาวะไหนอ่ะมัน machine มันจะคุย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 แล้วมันมีซอฟต์แวร์ประมวลผลแล้วคุย เหมือนกันกับแม้กระทั่ง คุณแช่สินค้าไว้ในตู้เย็น คุณต้องเติมวันนี้ไปโลตัสโทษผมไปโฆษณาเขาอีกแล้ว วันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราต้องซื้ออะไรเท่าไหร่บ้าง ไม่ต้องตุนเยอะผมอ่ะหนึ่งแถมหนึ่งเมื่อไหร่โกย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 กลับไปที่บ้านนี่กองพะเนินน้ำท่วมทีถึงรู้ตัวว่าอ๋อโอ้โหซื้อของทิ้งเหลือทิ้งเนี่ยเยอะมากต้องเคลียร์ลงถังขยะแต่เพราะไอ้หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันทุกอย่างมันจะทำให้ชีวิตมันเต็มที่ยิ่งขึ้น
ก็คือเหมือนกับการเอาข้อมูลที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวมาช่วยประมวลผลแล้วค่อยวิเคราะห์สถานการณ์จริงๆให้
คำถามคือใครประมวลผล
อ่า
Developer ก็ช่วยกันไง
เออ
ประเทศไทยก็จะคิดมันจะมีคน Ecosystem เนี่ยมันจะมีคนช่วย develop software แล้วก็จะประมวลแล้วคุณก็เขาก็เอามาช่วยเหลือคนไทย ขายของให้คนไทย คนไทยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้นทุนข้าวเราจะต่ำลง
อืม
ขายได้แพงขึ้น นี่คือเหตุของมัน
เห็นบอก ตอนนี้กำลังมีโครงการหนึ่งถ้าจะไม่ผิดชื่อว่า Open Data เป็นโครงการที่เหมือนรัฐบาลสหรัฐเขาเปิดให้แบบ access เข้ามาถึงข้อมูลบางอย่างของรัฐอ่ะแล้วดึงเอาข้อมูลไปประมวลผลได้ บ้านเราก็เคยมีข้อมูลประเภทนี้ช่วงน้ำท่วมแต่เกิดจากทีมงานโปรแกรมเมอร์เมืองไทยไปแฮกเอามา คือเขาไม่ให้เราก็เลยแฮกเอามาซะเลย
อีกอันหนึ่งที่ grid ที่อาจารย์ท่านพูดนะครับ ผมไม่รู้ว่าหลายท่านมีความรู้พื้นฐานเรื่องนี้แค่ไหนนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือว่ามันจะบอกได้ว่าบ้านคุณน่ะจะใช้ไฟได้ถูกลง
โอ้
เพราะว่าบ้านคุณน่ะจะใช้ไฟในช่วงราคาถูก แล้วผลิตไฟเอาไปขายกับการไฟฟ้า แล้วท้ายที่สุดเดือนเดือนหนึ่งจ่าย 5,000 จะเหลือ 500 ประมาณนี้
ฮะ ไปถึง
คือ มันเพราะมันจะสร้าง